เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอทำเป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้นะครับ เพื่อเผยแพร่สำหรับท่านที่สนใจ เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ เครื่องไหนที่ซ่อมก็ส่งมาซ่อมกันได้นะครับ มีผู้ช่วยแล้วก็คือช่างโอครับ ผมทำหน้าที่วิเคราะห์ตรวจสอบ แล้วก็ช่างโอเป็นคนเปลี่ยนอะไหล่นะครับ เปลี่ยนเสร็จก็ต้องตรวจเช็คความเรียบร้อยกันอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เครื่องนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวรุ่นใหม่ของคุณวัชระ ผมได้ทำการ ทดสอบโหลดที่ เกือบ หกพัน วัตต์แล้วนะครับ เครื่องใช้งานได้ไม่มีปัญหา อินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวรุ่นใหม่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ารุ่นเก่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ จะเห็นว่าในนี้ยังคงค้างอีกหลายเครื่องเลยทีเดียว ก็ทยอยซ่อมกันไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็จ่ายไฟจากแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ตอนนี้เครื่องยังไม่ได้เปิด แล้วก็แบตเตอรี่หนึ่งลูก ลูกนี้นะครับ ใช้กับอินเวอร์เตอร์ อีกเครื่องนึงครับ ใช้ในการทดสอบเครื่องอยู่ตรงโน้นนะครับ แบตเตอรี่หนึ่งลูกใช้อยู่สองเครื่องครับ แต่เครื่องนี้จะเอาดึงโหลดจริงๆเลย นี่กินไฟ standby ของเครื่องนั้นนะครับ ที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ ติดลบคือดึงไปใช้ ถ้าเป็นบวกก็คือมีการชาร์จนะครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบในด้าน Boost Buck Converter ในขณะที่ยังไม่ได้เปิด Switch Power นะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าที่ ขั้วแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าขั้ว พี วี ที่ สองร้อย โวลต์นะครับ ลองดูครับ จ่ายมาแล้ว เมื่อมีไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์หน้าจอต้องขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะชาร์จ มาดูนะครับ เดี๋ยวต้องมีเสียงเตือน อ่า เตือนแล้วนะครับ ตอนนี้มีการชาร์จ ดูที่ บี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส จีกงของแบตเตอรี่ที่ใช้ทดสอบตอนนี้นะครับ ขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่าตั้งค่าเท่าไหร่นะครับ กี่แอมป์ ลองเข้าไปดูก่อนนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบ แอมป์เลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าตั้งสูงแบบนี้เดี๋ยว บี เอ็ม เอส ผมตัดแน่นอนนะครับ ถ้ามีชาร์จเต็มที่ ขอลดก่อนนะครับ ลดกระแสชาร์จเรียบร้อยนะครับ เมนูอื่นก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ แต่ แต่ ตั้งค่ากระแสกันไว้เรียบร้อยครับ การทดสอบนี้ก็ให้รู้ว่า ระบบ charger ในบอร์ด Boost Buck Converter ด้านบนนะครับ ใช้งานได้แล้วใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปก็จะมา test ภาค ดี ซี to ดี ซี แล้วก็ภาค ดี ซี to เอ ซี เครื่องนี้นะครับ คืออาการของเครื่องนี้เสียไปเกือบหมดนะครับ ในด้าน ดี ซี to ดี ซี MOSFET สิบหก ตัว ผมก็เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจรวมไปถึง ไอ จี บี ที ในด้าน ดี ซี to เอ ซี ห้า ตัวบนนี้นะครับ มันจะเรียงกัน ห้า ตัวบนนะครับ จากเบอร์เดิม หกสิบ แอมป์นะครับ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์ เราจะมาทดสอบโหลดกันนะครับ เปิดเครื่อง
เปิดเครื่อง
มีเสียงเตือนแล้วนะครับ แล้วก็ มีไฟ สองร้อยสามสิบ ออกนะครับ ดึงโหลดที่ สองร้อย วัตต์ ยังไม่มีการดึงกระแสจากแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากว่ามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์อยู่ ผมจะปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปิดปุ๊บ ปิดแล้วมันก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่อย่างเดียวเลยครับ มีเสียงเตือนบอกว่าแผงไม่มีแล้วนะครับ ดึงโหลดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วัตต์นะครับ ตอนนี้ ดูที่ บี เอ็ม เอส นะครับ ติดลบที่ หก แอมป์ หกจุดสาม แอมป์ ที่เครื่องก็บอก หก แอมป์ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ที่เอากล่องมาบังนี้ก็เอาบังแสงช่วยไม่ได้เลยนะครับ เอาเดี๋ยวลองดึงโหลด โหลดของผมเป็นพัดลมตัวนี้นะครับนะจะเห็นว่ามีคู่มีเพื่อนมาแล้วนะครับ หลังจากที่มีตัวเดียว พัดลมตัวนี้นะครับ กินกระแสได้เต็มที่ แล้วก็กินกำลังไฟนะครับที่ สองพัน วัตต์ หรือว่า สอง กิโลวัตต์นะครับ มีสองตัวรวมกันแล้วก็จะเป็น สี่พัน วัตต์ โคตรกินไฟเลยครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวละ สองพัน เปิดพร้อมกันก็ สี่พัน ต่อเข้าที่ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ ที่ด้าน เอ ซี out เรียบร้อย ลองเลยนะครับ เปิดเต็มที่ที่ สองพัน เลย สุดๆอ่ะตอนนี้ช่างเปิด สองตัว ก็แปลว่ามีการดึงไฟไปใช้ที่ สี่พัน วัตต์นะครับ สี่พันแปด ห้าพันสอง ห้าพันหนึ่ง กินกระแสแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ เมื่อกี้เราทดสอบไปแล้วนะครับ ที่ ห้าพันหกร้อย วัตต์ เปิดโหลดเหมือนเดิม ตอนนี้กระชากเข้าไปเลยนะครับ มีการดึงกระแสด้านแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แอมป์นะครับ ดึงโหลดที่ หกพัน วัตต์
เห็นเนาะ
อยู่
เห็นอยู่ โอเค
เครื่อง ห้าพันห้าร้อย นะครับ ดึงโหลดที่ หกพัน วัตต์เลยทีเดียว กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แอมป์นะครับ ที่ บี เอ็ม เอส บอก หนึ่งร้อยสามสิบหก แอมป์ ดึงโหลดเต็มที่เลยนะครับ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ
ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ
นะครับ โหลดทำงานเต็มที่นะครับ
ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ
ยังค้างอีกหลอด เปิดแหมสองร้อย
เปิดอีกสองร้อย
เอ้า เตือนแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูที่หน้าจอ หกพันสองร้อย วัตต์
หกพันสองร้อยวัตต์
ปิดปิด overload ครับตอนนี้ปิดเครื่องให้เรียบร้อยครับ
ปิดเลยอะ
คนถ่ายก็